ภาษาญี่ปุ่นเบาแถว เสียงประกาศ แท็กเสียงประกาศสถานีจบจบด้วยคำว่า นารา นารา ของฝากบางอย่าง อาจจะไม่ได้ถูกซื้อมาเพื่อให้โชคดี บางครั้งมันเลือกเจ้าของของมันต่างหาก สนามบินดอนเมือง นาเดีย หญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ของฝากจากญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ ทุกคนมาเลือกได้เลย ส่วนอันนี้ยิกขอเก็บไว้เองค่ะ มันน่ารักมากเลย ตุ๊กตาเหรอ อุ๊ย น่ากลัวนิดหนึ่งนะ นาเดีย บ้าเหรอ นี่มันคาวาอี้มากอก ดูสิ ใส่กิโมลายซากุระด้วยนะ เสียงยามค่ำคืนในคอนโดเงียบผิดปกติ เสียงแมวร้องไก่ลมพัด เสียงครอบแก้บแบรบงเราตั้งชื่อให้หนูดีไหม อืม อายาเมะดีไหม <laughs> อายาเมะจัง จะเหมือนตุ๊กตาขยับเบาๆเสียงอะไรนะ รุ่งเช้า เสียงนาฬิกาปลุกเพิ่งวิทยุเช้าเปิดค้างไว้ เฮ้ย ทำไมอายาเมะจังมาอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเอาได้ เมื่อคืนเราวางไว้ ปุ้งตู้โชว์นี่นะ คืนแรกเพียงแค่ย้ายที่ แต่คืนต่อไป เธอจะเริ่มหันหน้ามาหาเธอ เสียงหัวเราะเบาจากเด็กหญิง แทะเข้ามาอย่างแผ่วเบา ตัดแบบ sound effect ดึงภาพกล้องย้อนเวลา เสียงกระซิบสุดท้าย อย่าลืมตั้งเธอขยับได้ เสียงในห้องเงียบห้องเงียบ เสียงนาฬิกาเดินติ๊ก พร้อมเสียงลมหวีดผ่านช่องแอร์ เราฝันอีกแล้วเหรอ อายาแม่ เธอขยับอีกแล้วใช่ไหม เสียงคูดเบากับพื้นไม้เสียงเหมือนเงาเดินผ่านหลังของ ใครอยู่ตรงนั้น เสียง ตึกตึก ตึก เหมือนเสียงไม้เคาะสองครั้ง เขาคล้ายคล้องวงจรปิด ตอนที่สามฉากในออฟฟิศเพื่อนร่วมงานกำลังดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่นาเดียติดไว้จรปิดที่นาเดียติดไว้ เฮ้ย ดูนี่ดี นี่มัน เสียงคลิปเปิด เสียงกรอบแกบ ตุ๊กตาคอยเดอหันหน้าไปทางกล้อง ไม่นะ ไม่ใช่ ซี จี ใช่ไหม เมื่อคืนฉันอยู่คนเดียวนะ เงาตุ๊กตาในคลิปก้มหน้าแล้วอยู่ดีก็ตั้งตรงหันมามองกล้องก่อนจะวูบ ไม่มีใครเข้าออก แต่เธอขยับ ไม่ใช่เพราะลม ไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหว แต่เพราะกำลังหาเจ้าของใหม่ ที่สาม เสียงนาฬิกาตีบอกเที่ยงคืนเสียงเหมือนฟ้าร้องแผ่วๆฉันทิ้งเธอไว้ในลิ้นชักแล้ว ทำไมกลับมาอยู่บนเตียงได้ เสียงเหมือนตุ๊กตาเดินลากเผาเบา อย่ามาเล่นกับฉันแบบนี้นะ ไฟในห้องดับพรึบเสียงเราเด็กเบา ภาพแฟลชติดเพดานเห็นเงาตุ๊กตายืนข้างเตียงแล้วหายไป เสียงแว่วจากตุ๊กตาหนาวจัง ขอนอนด้วยได้ไหม เลือดใต้ฐาน ฉากกลางวัน นาเดียพยายามนำตุ๊กตาไปทิ้ง ทิ้งแล้ว อย่ากลับมาอีกอย่ากลับมาอีก เสียงถังขยะถูกปิดเสียงดัง ฉากกลางคืน เสียงเคาะประตูห้อง ก๊อก ก๊อก ดึกป่านนี้ ใครมาเคาะ ก้มมองพื้นตุ๊กตาอายาแม่จัง นั่งอยู่ตรงหน้าพร้อมรอยเลือดใต้ฐาน ไม่จริง ฉันทิ้งเธอแล้ว ชัดเจนกว่าเดิม เธอเลือกฉันแล้ว จะทิ้งกันง่ายๆไม่ได้นะ ชักลัก ร้านขายของเก่าในญี่ปุ่น เสียงระฆังลมเบา นาเดีย คุยผ่านวิดีโอคอลกับเพื่อนญี่ปุ่น ฉันต้องหาคำตอบว่าเธอมาจากไหนร้านนั้นในนาราช่วยหาหน่อย ร้านนั้นปิดไปนานแล้วนาเดีย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมาสิบปีแล้วเสาย้อนภาพ นาเดียจำได้ว่าคนขายเป็นหญิงชราแต่หน้าไม่มีแววตา เพื่อน เขาว่ากันว่า ตุ๊กตาที่ถูกสาปตัวนั้นถูกสาปด้วย ดวงวิญญาณเด็กหญิงที่ตายทั้งที่ยังสวมกิโมน อาเย่ตอนที่เจ็ดห้องที่สี่ไม่มีอยู่จริง ฉากคอนโดนาเดียไฟกระพริบ เสียงผู้ดูแลอาคาร คุณอาครับ ห้องสี่ที่คุณบอกว่าเธอเดินออกมานะ ไม่มีห้องนั้นในตึกนี้เลยนะ เป็นไปไม่ได้ ฉันเห็นกับตา ประตูไม้เก่าบานนั้น ตึงตึกเหมือนเสียงใครเดินมาช้าจากปลายทางเดิน กล้องวงจรปิดจับภาพเงาเด็กหญิง แต่งกีโมน ยืนเงียบ เธออยู่ที่ห้องที่ไม่มีอยู่จริง และกำลังจะเปิดมันอีกครั้ง ตอนที่ แปด ความจริงจากปากหญิงชราฉากฝัน นาเดียอยู่ในศาลเจ้าร่างกลางเปล่า หญิงชราโผล่มาในชุดขาว ไม่มีตา ไม่มีเสียง คุณคือเจ้าของร้านใช่ไหม ทำไมคุณถึงให้มันกับฉัน หญิงชราหยิบตุ๊กตามายืน ตาเริ่มไหลเลือด เสียงกระซิบเล็กดังขึ้น เสียงแผ่ว แม่เอาฉันไปฝังเป็นใต้ต้นสนข้างศาลเจ้า เสียงเสียงไม้แตก เด็กหญิงกรีดร้องคำว่าช่วยด้วย พิธีปลดคำสาป ศาลเจ้าญี่ปุ่น ลมแรง พายุเข้า เสียงสวดมนต์ของพระญี่ปุ่น จิตนี้ถูกฝังด้วยความแค้น ต้องใช้เลือดจากเจ้าของปัจจุบันปลดปล่อย เจ้ามีดกรีดมือว่าง ว่างบตา ถ้าจะจบทุกอย่างแอลพันธาอุสันดา ตุ๊กตาสัน เสียงเด็กร้องไห้ดังของฉัน เสียงอายาเมะเสร็จขอบคุณนะ ที่ฟังเสียงของกีนหลุมศพใต้สนปิด นาเดียนกลับไปที่ศาลเจ้าในยามรุ่งสาง กล้องซูมช้าไปที่พื้นใต้ต้นสน แผ่นไม้จารึกตัวอักษรญี่ปุ่นเก่า ผู้แบมายาย เสียงสงบแต่หลอน แม้คำสาปจะจบลง ความทรงจำของวิญญาณนั้นยังฝังรากลึก เสียงสุดท้ายก่อน เด็กเด็กกระซิบเบา เธอยังอยู่กับฉัน ใช่ไหม ลมพัดแรงผ่านป่าไม้โบราณ มีเสียงระฆังลมเบาๆผสมเสียงเด็กหัวเราะในระยะไกลกดต่ำก่อนที่นาเดียจะได้พบอายาแม่ ก่อนที่ตุ๊กตาจะถูกสาปหญิงชรานิรนาม เคยมีชื่อ ย้อนเวลาสาวย้อนเวลา เสียงชีวิตในหมู่บ้านเล็กติงนั้นเมืองนาราเมื่อ หกสิบ ปีก่อน หญิงสาว ฉันชื่อซายูริ ฉันเป็นคนทำตุ๊กตา และฉันไม่มีลูก เสียงเดินเหยียบใบไม้ใต้กลางป่าข้างศาลจาง เด็กนี่ที่พ่อแม่ทิ้ง ฉันรับเลี้ยงเขาในบ้านเล็กข้างศาลเจ้านั้น ฉันสร้างตุ๊กตาให้ทุกคน แต่มีอยู่คนหนึ่ง เสียงเด็กหญิงหัวเราะแล้วสะอื้นตามมา เธอชื่ออายาแม่ เด็กหญิงตาอด ที่มักจะนั่งพูดกับตุ๊กตาทั้งที่ไม่มีใครสอนเธอ ผู้บรรยาย แต่ในคืนฝนคืนหนึ่ง มีเสียงร้องดังจากห้องเก็บตุ๊กตา เด็กทุกคนหายไป ยกเว้นอายาเมะ เสียงเปิดประตูไม้เก่า เสียงตกหนัก เสียงหัวเราะของเด็กปนเสียงกรีดร้อง ซายูริ ฉันพบแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มีคราบเลือดอยู่ที่มือเล็กของมัน เสียงซายูริกลายเป็นหญิงชราเต็มตัว ฉันหนีมา ซ่อนมันไว้ แต่เสียงของเธอยังตามฉันมา แม้แต่ตอนฝัน วันหนึ่งจะมีคนเหมาะสมมาเจอเธอ และปลดปล่อย เสียงกริ่งประตูดังในร้านของเก่า ภาพตัดกลับปัจจุบัน นาเดียเปิดประตูเข้ามา หญิงชรานั่งอยู่ไม่พูดอะไร หญิงสาวนั้นไม่มีชื่ออีกต่อไป เธอคือเพียงสะพาน ระหว่างวิญญาณที่ยังไม่หลับไหล และคนที่ไม่รู้ว่ากำลังจะตื่นในฝันร้าย เสียงปิดตอน เสียงเด็กผู้หญิงกระซิบเบาข้างหู ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน